ได้เลยครับผมจะเขียนฮุกภาษาไทยให้คุณใช้เปิดต้นคลิปได้อย่างทรงพลังเต็มไปด้วยความลึกลับและชวนสงสัยพร้อมใส่ call to action อย่างเป็นธรรมชาติในช่วงจังหวะที่เหมาะสมครับ ลองจินตนาการดูสิครับหากกรุงเทพเกือบจะถูกกองทัพพม่าล้อมจนไม่เหลือทางรอดแล้วแม่ทัพไทยเพียงคนเดียวสามารถทำลายคีมเหล็กนั้นจนแตกสลายได้อย่างไร กลยุทธ์ที่ไม่มีใครคาดคิด แผนการที่ถูกซ่อนในเงามืด และวินาทีที่โชคชะตาของชาติทั้งชาติถูกตัดสินด้วยเพียงลมหายใจเดียว ถ้าคุณอยากรู้ว่าเหตุการณ์นี้พลิกผันอย่างไรและแม่ทัพผู้อัจฉริยะใช้กลยุทธ์ใดที่ทำให้ศัตรูแตกพ่ายจนโลกต้องจารึกต้องฟังให้จบครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ไทยที่เข้มข้นลึกลับและเต็มไปด้วยกลยุทธ์แบบนี้กด Subscribe และคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าอยากฟังเหตุการณ์ใดต่อไป คุณอยากให้ผมเขียนฮุกแบบสั้นกระชับ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีสำหรับเปิดคลิปหรือแบบยาวเต็มอารมณ์ สี่สิบถึงหกสิบ วินาทีเหมือนบทนำละครประวัติศาสตร์ดีครับ ค่ำคืนที่เงียบสงัดเหนือกรุงเทพลมพัดแรงราวกับฟ้ากำลังส่งสัญญาณเตือนภัยในกำแพงเมืองผู้คนหวาดระแวงเสียงกลองรบดังมาจากระยะไกลเสียงก้องสะท้อนอยู่ในอกของทุกคน กองทัพพม่าหมาเคลื่อนทัพมาทั้งสองด้านประหนึ่งคีมเหล็กที่จะบีบหลวงพระบางลงมาให้แตกสลายทุกสายตาในกรุงเทพมองออกไปไกลสุดขอบฟ้าเห็นเพลิงควันลอยขึ้นทีละแห่งทีละแห่งความกลัวค่อยๆคืบคลานเข้ามา แม่ค้าขายข้าวสารกอดลูกน้อยไว้แน่นชาวบ้านรีบปิดประตูเรือนพระสงฆ์ในวัดพึมพำบทสวดขอพรสิ่งเดียวที่ทุกคนถามคือใครจะหยุดยั้งมหันตภัยครั้งนี้ได้ ท่ามกลางความสิ้นหวังข่าวลือแพร่สะพัดว่ามีแม่ทัพคนหนึ่งลุกขึ้นต้านกองทัพพม่าอย่างกล้าหาญเขาไม่ใช่ผู้ที่มากด้วยไพร่พลไม่ใช่ผู้ที่มีปืนใหญ่เหนือกว่าแต่เป็นผู้มีปัญญาและกลยุทธ์เฉียบขาดเหนือใคร ผู้คนเริ่มพูดถึงชื่อของเขาในซอกซอยตลาดน้ำท่าลำคลองเสียงเล่าขานดังไปทั่วเหมือนแสงแห่งความหวังที่ส่องลอดผ่านความมืดมน แต่ความหวังนั้นจะเพียงพอหรือไม่เมื่อกองทัพพม่าล้อมกรุงเทพเข้ามาใกล้ขึ้นทุกชั่วโมงเสียงฝีเท้าทหารดังสะเทือนดินเสียงช้างศึกก้องสะท้อนราวกับพระสุธากำลังสั่นไหว แม่ทัพหนุ่มผู้นี้ยืนอยู่บนกำแพงเมืองจ้องมองไปยังขอบฟ้าที่มืดมิดดวงตาไม่หวาดหวั่นเขารู้ว่าศึกครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการปกป้องแผ่นดินแต่คือการทดสอบชะตาของชาติทั้งชาติ และในห้วงขณะนั้นเขาหันไปบอกนายทหารคู่ใจเพียงสั้นๆว่าพวกเขาคิดว่าล้อมเราได้แต่แท้จริงแล้วเราต่างหากที่กำลังล้อมพวกเขา เสียงคำพูดนั้นดังสะท้อนเข้าไปในใจของทหารทุกนายที่ยืนเคียงข้างก่อนที่ไฟศึกจะลุกวาบในดวงตาของพวกเขา เพียงชั่วข้ามคืนแม่ทัพหนุ่มสั่งให้ปิดไฟในเมืองทั้งสิ้นเหลือเพียงแสงคบเพลิงบางจุดที่ถูกจงใจวางไว้ราวกับกับดักกองทัพพม่ามองจากไกลคิดว่าเมืองกำลังอ่อนล้าและไร้การป้องกัน ขณะเดียวกันเขาให้ทหารลอบเคลื่อนไปตามลำคลองลัดเลาะป่าไผ่ใช้เส้นน้ำที่คนต่างชาติไม่เคยรู้จักเสียงฝีพายเบาแทบไม่สะกิดผิวน้ำราวกับสายน้ำเองกำลังซ่อนพวกเขาไว้ รุ่งเช้าพม่ายกพลเข้ามาใกล้กำแพงเมืองเสียงกลองศึกกระหึ่มหัวหน้าทัพพม่ายิ้มเยาะเพราะเชื่อว่าคีมเหล็กของตนกำลังปิดกรุงเทพได้แน่นหนาแต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือเส้นทางเบื้องหลังเริ่มถูกสกัดอย่างแยบยล ทหารพม่าที่ล้อมมาจากทิศตะวันออกกลับถูกโจมตีจากด้านหลังโดยหน่วยกล้าเมืองไทยเสียงดาบปะทะดังสถานในยามเช้าเสียงร้องโหยหวนดังไกลไปถึงกำแพงเมือง ขณะเดียวกันประชาชนในเมืองที่สิ้นหวังกลับได้ยินข่าวว่าพม่าถูกตัดเสบียงถูกโจมตีซ้ำซ้อนโดยกองกำลังเล็กๆที่รู้เส้นทางทุกสายเหมือนฝ่ามือความหวังที่เคยดับกลับส่องสว่างอีกครั้ง แม่ค้าข้าวสารที่เคยร้องไห้กุมมือสามีแน่นแล้วพูดว่าบางทีกรุงเทพอาจยังไม่ถูกทำลาย แต่พม่ายังมีทัพใหญ่อีกด้านกำลังเคลื่อนมาช้าๆราวกับเงาดำที่ไม่มีวันหายไปแม่ทัพหนุ่มเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มมืดครึ้มอีกครั้งฝนตั้งเค้าหนักเขากล่าวเบาๆว่านี่คือเวลาที่ธรรมชาติจะร่วมเป็นทัพของเรา สายฟ้าฟาดลงกลางป่าใกล้ค่ายพม่าเสียงดังก้องสะท้อนเสียงช้างตกใจร้องก้องไปทั่วสนามรบขวัญของทัพศัตรูเริ่มสั่นคลอนแต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือคืนนี้ คืนที่ฝนเทกระหน่ำน้ำเอ่อท่วมทุ่งรอบกรุงเทพกลายเป็นทะเลโคลนกองทัพพม่าที่เคยมั่นใจว่าล้อมเมืองได้แน่นหนาบัดนี้ถูกขังอยู่ในหล่มโคลนที่ตนเองไม่คาดคิด แม่ทัพหนุ่มใช้โอกาสนั้นสั่งทหารออกตีสวนกลางสายฝนคบเพลิงสว่างวาบเป็นเส้นไฟตัดกับความมืดทหารไทยโถมเข้าใส่ด้วยเสียงตะโกนก้องฟ้าแลบลงมาพอดีกับเสียงดาบปะทะราวกับสวรรค์เองกำลังตัดสินศึก ชาวบ้านที่หลบอยู่ภายในกำแพงเมืองได้ยินเสียงดังสนั่นบ้างปิดหูบ้างร้องไห้แต่หัวใจกลับเต้นแรงเพราะรู้ว่านี่คือการต่อสู้ที่เป็นความหวังครั้งสุดท้าย พม่าพยายาม regroup แต่ทุกครั้งที่พวกเขาพยายามรวมแถวก็มักถูกโจมตีอย่างแม่นยำจากแนวที่มืดสนิทราวกับแม่ทัพหนุ่มรู้ทุกย่างก้าวของพวกเขาล่วงหน้า ในวัดใหญ่กลางกรุงเทพพระเฒ่ายืนมองท้องฟ้าแล้วกล่าวเสียงสั่นโชคชะตาของแผ่นดินกำลังถูกเขียนใหม่ในค่ำคืนนี้ กลางสนามรบหัวหน้าทัพพม่าค่อยๆตระหนักว่าคีมเหล็กที่ตนวางไว้ไม่ได้บีบกรุงเทพอย่างที่คิดกลับกลายเป็นกับดักที่กำลังบีบตัวเขาเองให้แหลกสลาย แม่ทัพหนุ่มเฝ้ามองศัตรูที่เริ่มอ่อนแรงแต่ดวงตาเขายังคงระวังเขารู้ดีว่ายังมีสิ่งหนึ่งที่พม่าเก็บซ่อนไว้และมันกำลังเคลื่อนเข้ามาในความมืด เสียงแตรศึกก้องสะท้อนมาจากป่าด้านทิศเหนือก้องกังวานจนพื้นดินสั่นสะเทือนทหารไทยที่กำลังได้เปรียบชะงักไปชั่วขณะทุกสายตาหันไปยังความมืดลึกที่แผ่คลุมต้นไม้ใหญ่ แล้วช้างศึกของพม่าก็ปรากฏขึ้นทีละเชือกทีละเชือกตระหง่านในสายฝนดวงตาแดงวาวสะท้อนเปลวไฟคบเพลิงร่างนักรบพม่าที่ขี่อยู่บนหลังช้างยกหอกขึ้นสูงเสียงคำรามดังประหนึ่งภูเขากำลังเคลื่อน แม่ทัพหนุ่มหรี่ตาเขารู้ทันทีว่านี่คือกองกำลังลับสุดท้ายของศัตรูกำลังเสริมที่ถูกเก็บไว้เพื่อปิดฉากสงครามให้สิ้นซาก สายฝนโปรยหนักขึ้นอีกจนกลายเป็นม่านน้ำปิดบังทัศนวิสัยเสียงกลองพม่าดังเร่งเร้าก้องเหมือนหัวใจของยักษ์ใหญ่ที่กำลังเต้นแรงขึ้นทุกขณะ ทหารไทยหลายคนเริ่มหวั่นไหวบางนายหันไปถามแม่ทัพด้วยเสียงสั่นว่าเราจะต้านได้หรือไม่หากพวกเขาใช้ช้างศึกบุกทะลุกำแพง แม่ทัพหนุ่มนิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยกมือขึ้นชี้ไปยังท้องฟ้าที่มืดมิดเขากล่าวเพียงประโยคสั้นๆช้างศึกของพวกเขายิ่งใหญ่แต่ธรรมชาติก็ใหญ่กว่านั้น ในวินาทีนั้นฟ้าแลบสว่างจ้าจนทั่วสนามรบกลายเป็นสีขาวเสียงฟ้าผ่าตามมาอย่างโหดร้ายสะเทือนพื้นดินน้ำในทุ่งที่ท่วมอยู่พลันเชี่ยวกรากราวกับแม่น้ำที่ตื่นขึ้นมาใหม่และช้างศึกแถวหน้า ก็เสียหลักทันทีเสียงร้องสนั่นสะท้อนแข่งกับเสียงฟ้าผ่าร่ามหึมาล้มลงกลางโคลนน้ำกระเซ็นสูงเหมือนคลื่นทะเลแต่กระทบฝั่งทหารพม่าที่เคยแน่วแน่กลับแตกตื่นเสียงโกลาหลดังระงมในความมืด แม่ทัพหนุ่มสบโอกาสสั่งให้ทหารไทยโถมเข้าประชิดตัดเส้นขบวนศัตรูที่อยู่บนหลังช้างไม่ทันตั้งตัวร่วงลงมากลางสายฝนดาบและหอกของทหารไทยฟาดฟันอย่างไม่หยุดยั้ง เสียงกรีดร้องเสียงกลองรบเสียงฝนกระหน่ำสลับกันเป็นจังหวะราวกับฟ้าดินร่วมเขียนบทเพลงแห่งสงครามเลือดผสมกับน้ำฝนไหลองไปทั่วทุ่งกลิ่นเหล็กและดินเปียกคละคลุ้งเต็มอากาศ ท่ามกลางความวุ่นวายหัวหน้าทัพพม่าผู้ควบคุมกองช้างศึกมองเห็นสถานการณ์เริ่มพลิกผันเขากัดฟันกร้าวตะโกนสั่งกองทัพสุดท้ายของตนให้ฝ่าเข้าไปกลางเมืองไม่ว่าจะต้องแลกด้วยเลือดมากเท่าไหร่ แม่ทัพหนุ่มที่ยืนบนแนวคูน้ำกำแพงมองภาพนั้นด้วยสายตาแน่วแน่เขารู้ว่านี่คือช่วงเวลาเดียวที่จะตัดสินชะตากรุงเทพและเสียงสายฟ้าที่ฟาดลงมาอีกครั้งก็เหมือนสัญญาณจากฟ้า ท้องฟ้าแตกเป็นเส้นแสงขาวเสียงดังจนพื้นกำแพงเมืองสั่นสะเทือนแม่ทัพหนุ่มยกดาบขึ้นสูงเสียงตะโกนสั่งก้องกังวานเหนือเสียงฝนถึงเวลาแล้วปล่อยคู ทันใดนั้นประตูไม้ที่กั้นทางน้ำถูกเปิดออกกระแสน้ำเชี่ยวทะลักลงสู่ทุ่งที่ทัพพม่ากำลังเร่งรุกเข้าใส่น้ำป่าผสมฝนที่กักไว้หลายวันพุ่งออกมาเหมือนพญางูยักษ์แหวกเส้นทัพศัตรูให้แตกกระจาย เสียงทหารพม่าร้องลั่นช้างศึกหลายเชือกลื่นล้มจมหายไปกับน้ำวนทัพใหญ่ที่เคยเป็นคีมเหล็กบีบเมืองกลับกลายเป็นฝูงที่ถูกสายน้ำบีบอัดเสียเอง ทหารไทยส่งเสียงโห่ก้องความหวังที่เคยริบหรี่กลับเปล่งประกายขึ้นอีกครั้งแต่ในสายตาแม่ทัพหนุ่มเขายังคงไม่ยิ้มเขารู้ดีว่ายังมีบางสิ่งซ่อนอยู่หลังม่านฝนบางสิ่งที่หัวหน้าทัพพม่ายังไม่ได้เผยออกมา และเมื่อกระแสน้ำพัดผ่านไปจนเสียงคลื่นค่อยๆสงบทุกสายตาก็เบิกกว้างทันทีเพราะจากแนวป่าลึกเสียงกลองรบชุดใหม่กำลังดังขึ้นอย่างชัดเจน เสียงกลองหนักแน่นเป็นจังหวะช้าแต่ทรงพลังราวกับหัวใจของอสูรที่เพิ่งตื่นขึ้นจากการหลับไหลเงาทหารพม่าจำนวนมหาศาลเริ่มเคลื่อนออกมาจากแนวไม้ใหญ่ธงศึกสีแดงดำโบกสะบัดท่ามกลางสายฝน ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงทัพบกแต่ยังมีเรือรบเล็กๆที่ลอบใช้ลำน้ำมืดด้านทิศใต้พวกเขาใช้เส้นทางลับที่แม้แต่คนในเมืองยังแทบไม่รู้จักกระแสน้ำพุ่งแหวกมาเหมือนงูดำสร้างแรงกดดันมหาศาล เสียงชาวบ้านบนกำแพงเมืองร้องอื้ออึงความหวังที่เพิ่งลุกโชนกลับสั่นคลอนอีกครั้งพวกเขาไม่มีที่สิ้นสุดเลยหรือเสียงชายชราผู้หนึ่งพึมพำแม่ทัพหนุ่มยืนสงบนิ่งมองออกไปยังความมืดที่ค่อยๆถูกเปิดเผยโดยแสงฟ้าแลบเขาไม่กล่าวอะไรเพียงกำมือแน่นรอบดาบสายตาคมเหมือนเสือรอขย้ำเหยื่อ นายทหารคู่ใจรีบถามท่านจะรับมืออย่างไรหากพวกเขาบีบทั้งบกและน้ำพร้อมกัน แม่ทัพหนุ่มหันมามองเพียงครู่แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบบกและน้ำย่อมเป็นเพียงทางเดินหากเราคุมได้ทางเดินนั้นจะกลายเป็นหลุมศพของพวกเขาเอง ในวินาทีนั้นเสียงแตรศึกของพม่าก็ดังขึ้นพร้อมกันจากสองทิศกำแพงเมืองสั่นสะเทือนอีกครั้งและกองทัพใหม่ทั้งสองขบวนเริ่มบุกเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง เสียงกรอกกระทบกันดังก้องราวกับพายุเหล็กกำลังถาโถมเข้าหาเมืองทั้งเมืองสั่นสะท้านผู้คนบนกำแพงต่างพนมมือไหว้ฟ้าบางคนร่ำไห้บางคนสวดมนต์ขอปาฏิหาริย์ กองทัพพม่าด้านบกโถมใส่กำแพงด้วยแรงดุดคลื่นทะเลซัดหินทหารถือบันไดยกขึ้นพาดท่ามกลางสายฝนที่ไหลเป็นสายน้ำแดงปนเลือด ส่วนกองเรือเล็กก็เร่งฝ่ากระแสน้ำเข้ามาเสียงพายกระทบน้ำเป็นจังหวะรวดเร็วราวกับหัวใจที่เต้นไม่หยุดเปลวไฟจากคบเพลิงสะท้อนผิวน้ำเหมือนงูไฟเลื้อยตรงเข้าหาเมือง แม่ทัพหนุ่มยืนนิ่งอยู่บนหอรบสูงสุดดวงตาไม่กระพริบเขารอจังหวะที่แม่นยำราวกับกำลังฟังเสียงของแผ่นดินเอง ทันใดนั้นเขาชูดาบขึ้นฟ้าผ่าลงมาดว่างจ้าเขาตะโกนสั่งเสียงดังก้องยิงไฟ ลูกธนูพันผ้าชุบน้ำมันถูกจุดเปลวและปล่อยออกไปเป็นสายฝนเพลิงพุ่งโค้งลงสู่เรือเล็กที่กำลังเข้ามาเปลวไฟลุกท่วมกลางสายฝนเสียงไม้แตกเสียงคนกรีดร้องดังสะท้อนขึ้นสู่ฟ้า กองทัพน้ำของพม่าถูกเผาเป็นทะเลเพลิงกลางสายฝนแต่ขณะเดียวกันด้านบกบันไดนับสิบก็ถูกตั้งพาดกับกำแพงแล้วทหารพม่ากำลังปีนขึ้นมาอย่างบ้าคลั่งเสียงดาบกระทบกันดังระงมใกล้เข้ามาทุกที เสียงเหล็กปะทะกันกระหึ่มเหนือกำแพงเปลวไฟจากทัพเรือที่ยังลุกโชนสะท้อนบนเกราะเปียกฝนของทหารไทยและพม่าทุกการฟาดฟันเป็นประกายแสงวาบเหมือนดาวตกกลางราตรี ทหารไทยผลักบันไดลงไปทีละอันเสียงร่างตกกระแทกโคลนดังสะท้อนแต่ทุกครั้งที่บันไดหนึ่งหักลงมาก็มีอีกสองบันไดถูกยกขึ้นแทนที่ศัตรูไม่หยุดไม่หวาดหวั่น แม่ทัพหนุ่มฟันศัตรูที่ปีนขึ้นมาได้เองเลือดสาดปะปนฝนไหลลงตามกำแพงเขาตะโกนก้องให้ทหารทุกนายยืนให้มั่นกรุงเทพอยู่ในมือพวกเราแล้วอย่าให้มันร่วงหล่น เสียงโห่ก้องของทหารไทยสั่นสะเทือนเหมือนคลื่นเสียงย้อนกลับไปบทขยี้ขวัญของศัตรูแต่จำนวนยังคงไหลทะลักขึ้นมาอย่างไม่สิ้นสุด ในความชุลมุนเสียงแตรศึกพม่าดังก้องอีกครั้งคราวนี้ดังมาจากแนวหลังสุดของสนามรบและเงาของกองทัพใหม่มหาศาลเริ่มโผล่พ้นม่านฝนออกมา นายทหารคู่ใจหันไปมองอย่างตื่นตระหนกดวงตาเบิกกว้างท่านแม่ทัพพวกเขายังมีกำลังอีก แม่ทัพหนุ่มกำดาบแน่นจนเลือดซึมออกจากฝ่ามือดวงตาไม่สั่นไหวเขามองไปยังทัพมหึมานั้นแล้วกระซิบกับตนเองเบาๆนี่หรือคือไพ่ใบสุดท้ายที่เจ้าซ่อนเอาไว้ เสียงกลองศึกใหม่ค่อยๆดังใกล้ขึ้นมาเหมือนหัวใจของสงครามที่ยังไม่ยอมจบสิ้น ฝนยังคงตกหนักราวกับฟ้าร้องไห้ให้กับแผ่นดินเสียงกลองศึกของพม่ายิ่งใกล้เข้ามาทุกจังหวะเหมือนตอกย้ำให้หัวใจทหารในเมืองหนักอึ้งลงไปอีก ทัพใหม่ที่โผล่มาจากหลังม่านฝนมิใช่เพียงกองร้อยเล็กแต่คือกองทัพเสือมือหมาธงพม่าปักเรียงรายจนท้องฟ้าถูกกลืนด้วยสีแดงดำเสียงโห่ร้องของพวกเขาดังสถานป่าเสมือนคลื่นยักย้ายกำลังถาโถม บนกำแพงเมืองกรุงเทพเต็มไปด้วยเสียงหวีดร้องของชาวบ้านบางคนสิ้นหวังถึงขั้นทรุดเข่าลงกับพื้นน้ำตาไหลพรากเราจะเอาชนะได้อย่างไรเมื่อพวกเขาไม่มีที่สิ้นสุด แม่ทัพหนุ่มกลับยืนนิ่งดวงตาไม่ละไปจากกองทัพมหึมานั้นเขารู้ดีว่าศึกครั้งนี้มิใช่แค่กำลังรบหากแต่คือการต่อสู้ของสติปัญญากับโชคชะตา นายทหารคู่ใจถามเสียงสั่นท่านแม่ทัพหากพวกเขาบุกเข้ามาพร้อมกันทั้งสามทัพกำแพงนี้คงไม่อาจต้านได้ แม่ทัพหนุ่มหันไปสบตาพลันยิ้มเย็นที่แทบไม่เคยปรากฏบนใบหน้าเขาตอบสั้นๆใครว่าพวกเขามีสามทัพแท้จริงแล้วพวกเขามีเพียงหนึ่งแต่เรามีทั้งเมืองทั้งสายน้ำทั้งผืนฟ้าอยู่ข้างเรา ทันใดนั้นฟ้าผ่าลงใกล้แนวศัตรูอีกครั้งสว่างวาบเผยให้เห็นบางสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ในเงามืดหลังทัพพม่า สายฟ้าที่ฟาดลงมาเผยให้เห็นเงาดำมือหมาเคลื่อนขนานไปกับแนวทัพพม่าเสียงสะเทือนดินดังต่อเนื่องจนกำแพงเมืองสั่นสถานทหารทั้งสองฝ่ายชะงักหันไปมอง สิ่งที่ปรากฏมิใช่ทัพเสริมของศัตรูแต่คือกองช้างศึกไทยที่ถูกซ่อนเอาไว้อย่างลับที่สุดนำโดยทหารกล้าจากหัวเมืองรอบนอกที่เพิ่งเดินทางมาถึงในนาทีวิกฤตคบเพลิงหลายร้อยดวงส่องแสงทะลุม่านฝนตัดกับเสียงคำรามของช้างที่ดังก้องราวฟ้าร้อง ทหารพม่าที่กำลังเฮโลโหร้องพลันหยุดเสียงลงสีหน้าพลันซีดเผือดเมื่อเห็นกำลังที่ไม่คาดคิดปรากฏขึ้นจากเงามืด แม่ทัพหนุ่มมองภาพนั้นด้วยแววตาเด็ดเดี่ยวเขากระซิบแผ่วเบาราวกับพูดกับลมหายใจแห่งแผ่นดินนี่คือไพ่ใบที่แท้จริง เสียงกลองศึกของไทยดังขึ้นรับกันกับเสียงแตรสังเสียงโห่ร้องของทัพไทยระเบิดก้องขึ้นบนกำแพงน้ำเสียงเต็มไปด้วยไฟแห่งความหวังที่หวนคืนมาอีกครั้ง และก่อนที่ฝนจะกลบเสียงทั้งหมดแม่ทัพหนุ่มก็ตะโกนสั่งเสียงดังสุดกำลังบุก กองช้างศึกทะยานเข้าสนามรบแผ่นดินสะเทือนทุกย่างก้าวมุ่งตรงเข้าสู่กลางกองทัพพม่าที่คิดว่าตนได้ล้อมกรุงเทพไว้อย่างมั่นคง เสียงกรีดร้องเสียงดาบปะทะและเสียงกลองศึกค่อยๆจางหายไปท่ามกลางฝนที่เริ่มเบาลงจนกลายเป็นเพียงละอองบางๆควันไฟจากทัพเรือที่ถูกเผายังคงลอยอ้อยอิ่งเหนือสายน้ำกลิ่นเหล็กกลิ่นดินเปียกและกลิ่นควันผสมกันจนฟ้าดินหม่นสลัว กองทัพพม่าที่เคยโถมเข้ามาดุจคลื่นทะเลใหญ่บัดนี้แตกพ่ายกระจัดกระจายช้างศึกไทยยืนตระหง่านกลางสนามรบราวกับภูผาที่ไม่อาจขยับเขยื้อนเสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะของทัพไทยดังก้องไปทั่วกรุงเทพ ประชาชนบนกำแพงเมืองโผเข้ากอดกันด้วยน้ำตาหลายคนทรุดเข่าลงกราบผืนดินที่ยังชุ่มเลือดแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความรอด แม่ทัพหนุ่มยืนสงบอยู่บนหอรบสูงสุดดาบในมือเปื้อนเลือดและน้ำฝนค้างเงยหน้ามองท้องฟ้าที่ค่อยๆเปิดแสงแรกของรุ่งอรุณดวงอาทิตย์ส่องผ่านกลุ่มเมฆเผยแสงทองอาบทั่วกำแพงเมือง เขาไม่ได้ยิ้มกว้างไม่ได้แสดงความยโสเพียงกำหมัดแน่นและเอ่ยเสียงเบาแผ่นดินนี้รอดมาได้เพราะหัวใจของทุกผู้คนไม่ใช่เพราะข้าผู้เดียว สายลมเช้าวันใหม่พัดธงไตรรงค์บนยอดกำแพงให้โบกสะบัดเสียงระฆังวัดดังขึ้นรับกับเสียงนกที่โผบินท้องฟ้าใสค่อยๆเปิดทางให้กรุงเทพหายใจอีกครั้ง และในห้วงขณะนั้นทุกดวงใจในเมืองรู้เพียงว่าคีมเหล็กที่พม่าหวังจะใช้บีบกรุงเทพถูกทำลายลงแล้วด้วยสติปัญญากลยุทธ์และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของคนไทยทั้งชาติ